วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ตลาดกำลังจะปิดแล้ว และวันนี้ยังมีคลาสอีกหนึ่งคลาสนะคะ ที่เราจะได้เจอกัน ก่อนที่เราจะเข้าคลาสนะคะ วันนี้นันจะมาอัปเดตเรื่องข่าวสารก่อนนะคะ ว่าข่าวสารวันนี้มีอะไรที่น่าจับตามองกันบ้างค่ะ
และข่าวที่เราจะได้เจอในช่วงตอนที่เราเทรดกันช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ข่าวแรกเลยก็คือยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนต่อเดือนของเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็คำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ ซึ่งทั้งสองข่าวนี้เป็นข่าวสองดาว และในช่วงตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งตรงนี้นะคะ ก็ยังมีข่าวที่น่าจับตามองค่ะ เป็นข่าว จี ดี พี Now นะคะ ของธนาคารกลางแอตแลนตานะ ถ้าตัวเลขออกมาเขียวนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อดอลลาร์และเป็นลบทองคำนะคะ ก็มีแนวโน้มให้ทองคำเนี่ยมีแรงหนุนขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ถ้าตัวเลขออกมาเป็นแดงนะคะ ก็จะเป็นลบกับดอลลาร์ แล้วก็เป็นผลบวกกับทองคำค่ะ ส่งผลให้ราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปได้อีกค่ะ
และมาพบการอัปเดตข่าวสารต่อในคลาสเลยนะคะ บวกกับวันนี้นะคะ ก็จะมีการวิเคราะห์ตัวกราฟให้กับพี่ๆทุกคนได้ฟังด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนั้นนะ ฝากติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย